เอา เวียดนามหุมกันอยู่นี่ ยูทูบเบอร์สาวกันอยู่ดีละ
โอ้โห บ่ขาย
เอา
ขายบ่ได้ ขาย
เอา
คนละครึ่ง
เดี๋ยว
คนละพันเดียว
เขาให้ 78,000
บ่ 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 ขายบ่ได้
เอา
คนละพันเดียว พันเดียวอยู่ ขายบ่ได้ ขายบ่ได้ บ่ ขายบ่ได้อีหลี ไอ้แง่ เอา แง่นะ บ่ บ่ อย่าฉีด
คนละพัน คนละพันเดียว
บ่ บ่ ฉีดก็บ่ได้เด้อ ฉีดก็บ่ได้
คนละพันเดียว คนละพันเดียว
บ่ บ่ บ่ขายนี่ นี่ นี่
เอา
เอาละ ต่อไป ต่อไป ขาย
เวียดนามหุมแล้วครับ ฉีด แต่ว่าถ้าเอา
ขาดกันอยู่ 1,000 เลย ผมเดี๋ยว 79,000 ผมให้ 78,000
เอา เดี๋ยวก็ได้กันดอกอ่ะ
เอาเอง
ฉีดทั่วตัวเหรอ <laughs> เอา เวียดผมซื้อแล้วครับ ได้กันอยู่ดอก
ย่านบ่ได้อยู่พอ
ฮะ
บ่ได้ขายดีนี่
8,000
8,000 อยู่ ขายบ่ได้ เอา
ลูกคนละพันเดียว
โอ้ย พันเดียวเฮ็ดไหน พันเดียว มันมีฮอดบ้านได้ ได้ลูกชิ้นเนาะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เพราะว่าเราต้องได้ขายบ่ได้
คนละพันเดียว อ้ายเอ้ย ปีใหม่
โอ้ย ปีใหม่
จริง ปีใหม่หลายโพด ปีใหม่หลายโพด
ปีใหม่หลายโพด ปีใหม่เป็นพันหมดเลย